เข้าในรูจมูกอ่ะหอบนะคะหอบมากเลย
ควัน น้ำเสียเมื่อก่อนน้ำเสียลง ห้วยนี่นะตาปลาตายหมดไปดูไม่มีปลาเลย
ทำให้ทุกครั้งเลยไม่มีช่วงไหนจะว่าจะไม่ทำก็บอกเลยแต่ว่ามันก็ทำไม่ได้สักอย่าง
ปัญหาขยะล้นเมืองครับรัฐบาลยกเป็นวาระแห่งชาติและเรียกเก็บค่าจัดการขยะเดือนละ220 บาทรุกตั้งโรงเผาขยะทั่วประเทศนักวิชาการชี้ไม่ใช่การแก้ปัญหาขยะที่ถูกต้องและก่อให้เกิดมลพิษร้ายแรง
หลังจากเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้รุนแรงที่บ่อขยะบนเนื้อที่ 150 ไร่ในซอยแพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2557 กลิ่นเหม็นและควันไฟที่เต็มไปด้วยมลพิษก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์และก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ได้ทำให้ชาวบ้าน 1,480 ครัวเรือนต้องเดือดร้อนรุนแรงถึงขั้นต้องอพยพออกจากบ้านเรือนและรวมตัวกันเป็นเครือข่ายประชาชนต่อต้านบ่อขยะแพร่กษาเรียกร้องรัฐบาลขณะนั้นให้มีแผนจัดการปัญหาขยะอย่างจริงจังดร.เพ็ญโฉมแซ่ตั้งผู้อำนวยการมูลนิธิบูรณะนิเวศบอกว่าเหตุการณ์ไฟไหม้บ่อขยะแพร่กษาครั้งนั้นรุนแรงมากและผ่านมาถึงรัฐบาลคสช.ได้ประกาศให้ปัญหาขยะเป็นวาระแห่งชาติโดยให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจัดทำโรดแมปทั้งประเทศทั้งระยะสั้นกลางและระยะยาวและกระทรวงมหาดไทยรับผิดชอบขยะครัวเรือนที่แต่ละปีมีมากถึง 26.19 ล้านตันในจำนวนนี้เป็นขยะจากกรุงเทพ 3.94 ล้านตันและจากอปท.ทั้งหมด 22.25 ล้านตันและในจำนวนนี้มีการกำจัดที่ไม่ถูกต้องประมาณ 13.32 ล้านตัน
ปัญหาที่ใหญ่มากของประเทศไทยเลยก็คือว่า บ้านเราเนี่ยไม่ได้มีนโยบายส่งเสริมให้ตั้งแต่ระดับครัวเรือนมีการคัดแยกขยะ การคัดแยกเนี่ยมันจะช่วยทำให้มีการคัดแยกขยะอันตรายออกจากขยะทั่วๆไป ซึ่งถ้าดูจากสัดส่วนจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีการคัดแยกขยะอันตรายออกไปเนี่ยปัญหาขยะมันก็จะลดลง หลังจากนั้นเนี่ยถ้ามีการแยกขยะพวกอินทรีย์พวก เศษอาหาร ผักต่างๆออกจากขยะอีกชั้นหนึ่งเนี่ยเราจะเหลือปริมาณขยะที่ทิ้งที่จำเป็นจะต้องทิ้งจริงๆเนี่ยน้อยมากทุกอย่างมันทิ้งรวมกันไปหมดนะคะส่วนของขยะอันตรายเนี่ยเมื่อเอาไปทิ้งเทกองกับหลุมฝังกลบทั่วไปเนี่ยในนั้นมันจะมีสารพิษ จะมีพวกโลหะหนักอยู่หลายอย่าง เมื่อมีการชะตามธรรมชาติเนี่ยหรือฝนตกลงมาเนี่ย สารพิษเหล่านี้ก็จะซึมออกมาสู่สิ่งแวดล้อมอันนี้เป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะ ใหญ่ทีเดียวสำหรับบ้านเรา
วิกฤตขยะกลายเป็นโอกาสของรัฐบาลคสช.ซึ่งพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงว่ารัฐมนตรีมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาได้เสนอแนวทางจัดเก็บค่าขยะทุกครัวเรือนเพิ่มเป็นเดือนละ220 บาทโดยใช้หลักการการจัดหาค่าใช้จ่ายให้เพียงพอต่อการบริหารกำจัดขยะรวมถึงเรื่องจัดกลุ่มพื้นที่ขยะมูลฝอยและแก้กฎหมายจัดการบริหารขยะแห่งชาติว่าชุมชนใดสร้างขยะชุมชนนั้นต้องเป็นผู้รับผิดชอบ
ชุมชนไหนเป็นคนสร้างขยะ ชุมชนนั้นก็ต้องรับผิดชอบ ในการบริหารจัดการขยะนะครับ220 บาท โดยแยกออกเป็นถ้าเก็บขยะจากต้นทางไปยังสถานที่รวบรวมเนี่ยประมาณ 65 บาท แล้วก็ค่ากำจัดอีกประมาณ 155 บาท
นอกจากนี้ภายใต้โรดแมปการบริหารจัดการขยะตกค้าง 30 ตัน โดยวิธีที่เร็วที่สุดคือเผา รัฐบาลคสช.ได้ตั้งเป้าจะสร้างโรงเตาเผาขยะจำนวนมากถึง 53 แห่งทั่วประเทศ ซึ่งนักวิชาการและชุมชนต่างคัดค้านว่าไม่ใช่วิธีจัดการขยะที่ถูกต้อง เพราะการเผาขยะจะก่อปัญหามลพิษ ปล่อยสารไดออกซินที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ และไม่คุ้มค่า เนื่องจากค่าดำเนินการโรงเตาเผาขยะสูงมาก และต้องใช้ปริมาณขยะถึงวันละ 500 ตัน
ตอนนี้ก็มีชุมชนหลายแห่งที่แบบเริ่มรวมตัวกันนะคะว่าเตาเผาขยะเนี่ยจะมีผลเสียมากเรื่องมลพิษอากาศ
สารอะไรบ้างคะที่มันเป็น
ที่น่ากลัวที่สุดคือสารไดออกซินนะคะคือการเผาเนี่ยถ้าเผาอุณหภูมิที่ไม่สูงจริงๆถึง 2,000 องศาเซลเซียสหรือว่า 1,000 กว่าองศาเซลเซียสขึ้นไปเนี่ย จะมีการปล่อยไดออกซินจากปล่องเผา ปล่องเผาของเตาเผาออกมาเยอะมากและไดออกซินนี่จะเป็นสารพิษที่น่ากลัวมาก ก็คือจะทำให้อย่างน้อยๆที่มากที่สุดก็คือเป็นโรคมะเร็งกันนะคะ แล้วก็มีสารพิษอีกหลายตัวที่จะเกิดขึ้นจากการเผาขยะ นะคะเพียงแต่ว่า บ้านเราอาจจะไม่มีการรายงานสิ่งเหล่านี้ชัดเจนแต่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะทราบเขาจะมีงานศึกษาวิจัยเยอะเรื่องผลกระทบจากเตาเผาขยะว่ามันไม่ดีอย่างไรนะคะอีกเหตุหนึ่งที่ชาวบ้านคัดค้านก็คือว่า เขาจะมีความรู้สึกว่าเตาเผาขยะเนี่ยมันไม่ใช่ทางออกของปัญหาที่ดีที่สุด ทางออกของปัญหาที่ดีที่สุดเนี่ย มันก็คือเรื่องของการคัดแยกและเอาขยะไปใช้เป็นทรัพยากรในโรงงานประเภทอื่นนะคะ หรือเขาก็จะมีความรู้สึกว่าการที่รัฐตัดสินใจสร้างเตาเผาขยะเนี่ยในท้องที่ที่บางทีมันไม่เหมาะสม
ค่ะ
มันมีความเปราะบางทางสิ่งแวดล้อมหรือว่า
ระบบนิเวศ
ทางระบบนิเวศเนี่ยการสร้างเตาเผาในท้องที่แบบนั้นเนี่ยมันจะมีผลกระทบมาก และสร้างความเสียหายทางสิ่งแวดล้อมเยอะ
ไม่เห็นด้วยคือว่าสิ่งแวดล้อมมันจะเป็นพิษ ไอ้โรงไฟฟ้าขยะเนี่ยผมไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้มี แต่ว่าไม่ใช่ที่ตรงนี้นะครับเพราะมันที่ชุมชน ของประชาชนอยู่กันหนาแน่นมากใช่ไหม คือว่าสร้างควรจะสร้างที่มัน ประชาชนที่ไม่มีกระทบน้อยที่สุด
แล้วแหล่งที่จะสร้างโรงงานขยะนี่เหมือนกัน เขาบอกเขาจะ ป้องกันอย่างดีไม่ให้มีน้ำเสียออก คุณคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมคะ น้ำรถขยะเนี่ยหยดมาตั้งแต่ต้นทางยันปลายทาง ถ้าเกิดช่วงหน้าฝนล่ะคะ ถูกต้องไหมคะ มันคุณป้องกันเฉพาะโรงงานของคุณน่ะ แล้วระบบน้ำที่ไหลออกมาจากรถล่ะคะ
ดร.เพ็ญโฉมผู้อำนวยการมูลนิธิบูรณะนิเวศได้ยกกรณีตัวอย่างโรงเตาเผาขยะของเทศบาลภูเก็ตซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวว่าประสบปัญหาอย่างมากเสียค่าดำเนินการสูงและก่อปัญหาสิ่งแวดล้อมมากไม่สามารถจัดการแก้ปัญหาขยะให้ดีขึ้นได้
คืออย่างที่ภูเก็ตนี่ก็จะมีความชัดเจนนะคะ คือภูเก็ตเนี่ยมีเตาเผาขยะเทศบาลเตาใหญ่ทีเดียวนะคะ แล้วก็ ตอนนั้นที่มีการสร้างเทศบาลสร้างขึ้นมา แล้วกรมควบคุมมลพิษไปให้ความช่วยเหลือทางด้านเทคนิคเนี่ย เหตุเพราะว่าภูเก็ตเป็นจังหวัดท่องเที่ยวมีขยะเยอะมากโดยเฉพาะพวกพลาสติก โฟมเนี่ยนะคะ แล้วก็พอเปิดไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยปรากฏว่า หนึ่งปัญหาคือขยะเนี่ยไม่สามารถกำจัดให้หมดไปจากภูเก็ตได้ อย่างที่สองเนี่ยมันมีการนำขยะจากพื้นที่อื่นเนี่ยมาเผาที่ภูเก็ตเพิ่มเติมเข้าไปด้วย มันทำให้ภูเก็ตเนี่ยกลายเป็นแหล่งรองรับมลพิษไปโดยปริยาย ก็จะมีอยู่เป็นช่วงๆที่น้ำชะล้างจากไอ้ลานเทกองของเตาเผาขยะภูเก็ต กับน้ำชะล้างที่เกิดขึ้นจากกระบวนการเผาเนี่ยหรือว่าพวกขี้เถ้าที่เกิดขึ้นแล้วไปจัดการไม่ดีเนี่ยมันกลายเป็นสารพิษที่ปล่อยลงแหล่งน้ำแถบนั้นทำให้ปลาที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้จำนวนมากเนี่ยตาย
ดร.สุนทรี รัตภาสกร อาจารย์ด้านวิศวกรรมเครื่องยนต์ที่อาศัยอยู่ใกล้กับสถานที่สร้างโรงไฟฟ้าขยะเพียง
1,500,000 กิโล นะคะ นะ ที่ตอนนี้ปัญหาอยู่
127 เมตร
ตัดสินใจได้
ได้เล่าถึงคำตอบที่ทางจังหวัดตอบมาว่า
ถ้าจะทำโรงกำจัดขยะจริงๆเทคโนโลยีเนี่ยมันมีหลายเกรด
ทำไมจึงต้องเป็นตำบลเชียงรากใหญ่
ได้เคยถามไปทางจังหวัดเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมถึงเลือก143ไร่เชียงรากใหญ่นะคะ คำตอบที่ได้เนี่ยมีประเด็นเดียวนะฮะ เหมาะสมเรื่องการคมนาคม เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ ติดถนน นะคะ347ที่อยู่ด้านหน้า ถ้าจะขนส่งขยะนะคะเพื่อมากำจัดที่เนี่ยเหมาะสมต่อการขนส่ง ประเด็นนี้คือบอกประเด็นนี้เหมาะสม แต่พวกเราถามตลอดนะบอกว่าแล้วเรื่องประเด็นอื่นล่ะนะคะ ก็ ไม่ได้มีคำตอบนะคะ
ดร.สุนทรีได้อธิบายรูปแบบโรงไฟฟ้าขยะตามแบบที่ขอไปทางจังหวัดพร้อมแสดงข้อกังวลใจเมื่อได้เห็นแบบการก่อสร้าง
เพราะว่าชำแหละมันเป็นเรื่องของการจัดขยะที่ทางบริษัทปทุมธานีคลีนเนจี้ได้นำเสนอต่อพวกเราอะนะคะก็บอกว่าจะ เอาขยะเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ 1,800 ตันต่อวันเนี่ยนะคะ วิ่งมากัน 300-400 คันเนี่ยนะคะก็จะเอามาเข้าโรงคัดแยกก่อนนะคะเอาพลาสติกออกเนี่ยเขาบอกเขาจะเอาแยกออกแล้วไปทำรีไซเคิลนะคะแล้วก็ขยะที่เหลือเนี่ยที่เป็นที่ย่อยได้เนี่ยเขาจะไปทำเป็นบ่อหมักอากาศหน้าตาบ่อหมักเขาก็ประมาณนี้นี่เขาให้มานะคะเป็นลักษณะของเอาวัสดุอย่างหนึ่งปิดคลุมนะคะปล่อยให้เกิดแก๊สจนกระทั่งมันเต็มที่นะคะก็เอาแก๊สออกมาบอกว่าหมักประมาณสัก45 วันนะคะประมาณนั้นหรือมากกว่านั้นนะคะแล้วก็ในโรงงานของเขาเนี่ย100 กว่าไร่เนี่ยเขาจะสร้างบ่อเต็มเลยเต็มพื้นที่เลยแบบนี้นะคะจากนั้นเนี่ยนะคะแก๊สที่ได้เนี่ยเขาบอกเป็นไบโอแก๊สนะคะก็สามารถเอาไปใช้ในระบบ gasification ได้อีกนะคะจากนั้นไอ้ตัวเศษที่อยู่ในบ่อเนี่ยนะคะก็เรียกว่าเป็นขยะที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะตัวเนี้ยเขาบอกเป็นขยะเหลวเขาก็จะไปเอาน้ำออกไปทำปุ๋ยแล้วก็ส่วนที่เป็นกากขยะนี้นะคะเขาเรียกว่า RDF เนี่ยนะคะเขาก็จะเอามาเผาเพื่อที่จะไปผลิตกระแสไฟฟ้านะคะอันนี้ก็คือ process ที่โรงงานได้บอกคร่าวๆนะคะแต่ที่ทราบมาล่าสุดเนี่ยเห็นว่าจะไม่มีบ่อหมักแล้วนะคะเอามาปุ๊บก็จะเอามาแยกแล้วก็จะไปเผาเลยกลัวการคิดไม่รอบด้าน วันนี้น่าจะมองให้รอบทุกมิติ นะคะ พื้นที่เนี่ยสำคัญมากนะคะ น่าจะพิจารณาพื้นที่ที่มันควรจะเป็นจริงๆนะคะ โดยที่คนที่มีอำนาจเนี่ยนะคะหรือว่าสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลทั้งหมดได้เนี่ย น่าจะจับมือคุยกัน ในทุกภาคส่วนนะคะว่าจะอยู่ตรงไหน แล้วจะทำยังไงถึงจะให้มีผลกระทบน้อยที่สุด
จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีระเบียบของกรมควบคุมมลพิษออกมารวมทั้งมีโค้ดเขาเรียก Code of Practice ก็คือว่าหลักปฏิบัติในการจะสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างที่คุณจะสร้างโรงไฟฟ้าได้นะครับหนึ่งก็คือควรจะอยู่ในพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วม ประเด็นที่สองคือต้องมีสายส่ง นะครับประเด็นที่สามคือต้องไม่อยู่ในพื้นที่อนุรักษ์แล้วก็ไม่ติดขัดเรื่องผังเมือง แล้วก็ประเด็นที่สี่ก็ คือจะต้องห่างจากชุมชนอย่างน้อย300 เมตรนะครับอันนี้คือสิ่งที่ เป็นเขาเรียก Code of Practice ที่คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเนี่ยเห็นชอบไปแล้ว ประเทศไทยมีมาตรฐานที่ปลายป่อง แต่จริงๆคือไม่มีการวัดกันเลยนะ มาตรฐานที่ในบรรยากาศของสารไดออกซินยังไม่ได้กำหนด อย่างเงี้ยนะคือถ้าไม่ได้กำหนดแล้วไม่วัดเนี่ย คนดูดเข้าไปทุกวันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญคือต้องฟังเสียงประชาชนก่อน ต้องมีประชามติ ใช่ไหมตอนนี้คืออย่างที่บอกคือคุณจะต้องทำยังไงกันแล้วแต่ให้ประชาบ้านเนี่ยประชาชนเห็นด้วยใช่ไหมแต่ถ้ามันไม่ดีก็ต้องไปเปลี่ยนวิธีการเอาหลายๆรูปแบบให้เขาเลือก อย่าไปคิดเอง
แม้จะมีเสียงเรียกร้องจากนักวิชาการและชุมชนที่ได้รับผลกระทบให้รัฐบาลมองหาทางออกการบริหารจัดการขยะด้วยวิธีอื่นๆนอกเหนือจากการสร้างโรงเตาเผาขยะแต่รัฐมนตรีมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาก็ยังคงเดินหน้าในขั้นต่อไปจะพิจารณาว่ารัฐจะลงทุนหรือจะให้เอกชนลงทุนหรือร่วมทุนในโรงเผาขยะโดยเล็งใช้พระราชบัญญัติการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐพุทธศักราช 2556 ตามที่มีโครงการนำร่องแล้วที่อยุธยา
เขาทำเป็นวาระแห่งชาติในรัฐบาลชุดนี้ ทีนี้ในส่วนของขยะอุตสาหกรรมเขาก็มีทำเป็นแผนจัดการขยะอุตสาหกรรม 5 ปีนะคะ ปี 58 ถึงปี 62 ซึ่งเราดูจากแผนการจัดการขยะ 5 ปีของกระทรวงอุตสาหกรรมแล้ว เราก็รู้สึกว่า ก็ไม่ได้มีอะไรใหม่จากแผนที่มีอยู่เดิม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยไม่มั่นใจว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยปัญหาขยะจะถูกจัดการให้ดีขึ้นได้จริงหรือเปล่านะคะแต่ว่าโดยหลักๆเนี่ยคือเขาเน้นสร้างเตาเผาจริงๆเลย ซึ่งนี้คิดว่าน่าเป็นห่วง แล้วก็ตอนนี้ก็มีอีกประเด็นใหม่ก็คือว่า โรงไฟฟ้าขยะ ที่จะสร้างใหม่ในเร็วๆนี้จากนี้ไปเนี่ย ถ้าอยู่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ประมาณไม่เกิน 10 เมกะวัตต์ ก็ไม่ต้องทำการศึกษาผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ซึ่งอันนี้กำลังเป็นประเด็นที่หลายพื้นที่กำลังลุกขึ้นมาต่อต้านอยู่ค่ะอันนี้เนี่ยมันก็เป็นการลัดขั้นตอนของการทำโครงการที่ถูกต้อง และดิฉันเชื่อว่าประเด็นนี้น่าจะเป็นประเด็นที่สร้างความขัดแย้งที่รุนแรงมากขึ้น
ความจริงประเทศไทยไม่มีนโยบายและแผนงานระดับประเทศจริงจังในการจัดการขยะสิ่งที่รัฐต้องทำคือการรณรงค์จิตสำนึกประชาชนร้านค้ากิจการค้าโรงงานอุตสาหกรรมให้คัดแยกขยะทุกชนิดแยกขยะอันตรายออกจากขยะทั่วไปทำให้ขยะแต่ละประเภททิ้งปะปนกันไปหมดเพราะฉะนั้นบ่อขยะทุกประเภทจึงมีสารพิษปะปนอยู่ทุกที่
หนึ่งรัฐบาลเนี่ยควรจะ ทุ่มทุนในการส่งเสริมเพื่อสร้างจิตสำนึก ให้กับประชาชนทั่วไปว่าทุกคนเนี่ยต้องมีส่วนในการรับผิดชอบขยะ จะรับผิดชอบแบบไหนอย่างไรเนี่ยรัฐบาลต้องอธิบายไปว่าแต่ละคนเนี่ยควรจะต้องทำอย่างไรบ้างอย่างเช่น ถ้าจะส่งเสริมการคัดแยกตั้งแต่ระดับครัวเรือนก็ต้องทำให้คนรู้ว่าคัดแยกยังไงบ้าง ขยะควรจะคัดแยกหลักๆเป็นกี่อย่าง แล้วเมื่อคัดแยกเสร็จเนี่ย ระบบการเก็บขนเนี่ยก็ต้องจัดระบบใหม่หมดด้วยนะคะว่า สมมติเขาเป็นขยะเปียกขยะที่เอาไปทำปุ๋ยหมักได้พวกเศษอาหารต่างๆเนี่ยจะไปเลี้ยงสัตว์หรือจะนำไปทำปุ๋ยหมักก็จะต้องมีระบบการจัดเก็บเฉพาะตรงนี้แยกต่างหาก นะคะส่วนที่เป็นพลาสติกแก้ว ขวดน้ำหรือว่าวัสดุอื่นๆที่สามารถนำไปแปรรูปใหม่ได้เนี่ยก็จะต้องมีการจัดระบบการเก็บใหม่ไม่ใช่ไปเก็บปะปนรวมไปกับขยะเปียกหรือว่าขยะสกปรกนะคะเรื่องที่สองก็คือว่าถ้า ถ้ามีการกระทำผิดกฎหมายเนี่ย รัฐบาลก็จะต้องมีการจัดการให้ชัดเจนนะคะว่าถ้าผู้ที่กระทำผิดกฎหมายในการจัดการขยะเนี่ย รัฐบาลจะต้องอาจจะเริ่มต้นด้วยการตักเตือนนะคะหรือมีมาตรการลงโทษด้านใดด้านหนึ่งนะคะแล้วค่อยนำมาสู่การปรับ แล้วก็ การจำคุกซึ่งอาจจะเป็นโทษสูงสุดอะไรก็แล้วแต่ต้องมีการวางโทษแต่ละอย่างให้มันชัดเจนโดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับขยะอันตรายอันนี้ควรจะต้องมีการจัดการให้ มีประสิทธิภาพและก็มีความเด็ดขาดมากขึ้นนะคะ
วันนี้ปัญหาขยะรุนแรงมากขึ้น การรณรงค์ให้ประชาชนมีจิตสำนึก และร่วมมือกันคัดแยกขยะอย่างถูกต้อง จะลดปัญหาขยะได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่จำเป็นต้องสร้างโรงเผาขยะที่ก่อมลพิษทั่วประเทศเลย